สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone Official นะครับ วันนี้จะมีรายการมีชื่อว่า Vbaseone Podcast ตอนที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ กับหัวข้อเรื่องนี้มีชื่อว่า รวมพล super sentai heisei ภาค สาม ชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับผม สำหรับใครที่จะมาดูช่องเราครับ อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ ไม่แสดงความคิดเห็นจากแพลตฟอร์มอื่นนะครับ มาพูดคุยประสบการณ์กับเราได้นะครับ ซึ่งเราจะมาหัวข้อเกี่ยวกับซูเปอร์เซนไตกัน เริ่มต้นจากขบวนการจราชนโกบัสเตอร์ เป็นขบวนการที่เกี่ยวกับสายลับนั่นเองครับ ที่ต่อสู้กับวากลัสนะครับ ในการคอยปกป้องโลกนะครับ แล้วก็ยังมีหุ่นยนต์ประจำคือหุ่นยนต์สายลับจราชนโกบัสเตอร์โอนะครับผม <coughs> ซึ่งเป็นหุ่นยนต์หลักที่ไว้ต่อสู้กับวากลัสนะครับ แล้วก็พูดว่า shutdown เสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็ต่อมาคือหุ่นยนต์สายลับด้วงกวางบัสเตอร์เฮอร์คิวลิสเป็นหุ่นยนต์ของปีดบัสเตอร์และสแต็กบัสเตอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นหุ่นยนต์ประจำการที่ไว้ต่อสู้กับวากลัสนั่นเองครับผม และคอย support ออกมานะครับ หุ่นยนต์สายลับความรวดเร็วทาเทงามิไลโอ เป็นหุ่นยนต์ร่างสุดยอดของโกบัสเตอร์ เพื่อไว้ต่อสู้กับ พวกไอ้วากลัสนะครับผมในการต่อสู้ ขบวนการผู้กล้าไดโนเสาร์เคียวริวเจอร์เป็นขบวนการที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ลำดับที่สามซึ่งคราวนี้ใช้พลังผู้กล้าไดโนเสาร์ในการต่อสู้พลังของเบรฟอินและยังมีหุ่นยนต์ประจำหลักด้วยคือหุ่นยนต์ผู้กล้าไดโนเสาร์เคียวเรียวจินเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้หลักของเคียวริวเจอร์นะครับ เพื่อต่อสู้กับตัวร้ายบางอย่างครับผม แล้วก็ยังมี หุ่นยนต์อสูรนิบาตสายฟ้าภูไทไรเดนโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้สลับของเคียวริวโก ที่ใช้ต่อสู้เป็นหลักนั่นเองครับ และคอยต่อสู้ กับพวกตัวร้ายต่างๆหุ่นยนต์ไดโนเสาร์กาลอวกาศเพรซิโอนะครับเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของเคียวริวเจอร์ ที่ใช้พลังการโจมตีเป็นหลักนั่นเอง และมีความสามารถในการต่อสู้ได้อีกด้วย หุ่นยนต์ ผู้กล้าไดโนเสาร์ในตำนานกีแกนปาคิโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ ที่คอยต่อสู้มาครับ นั่นก็เพราะว่าโทนินหุ่นยนต์ไดโนเสาร์จันทราสปิโนไดโอนะครับเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ฝั่งตัวร้ายของเคียวริวเจอร์ นะครับเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าหุ่นก็ประมาณตัวนะครับ ขบวนการดาวกระจายนินนินเจอร์เป็นขบวนการที่เกี่ยวกับนินจาลำดับที่สามซึ่งจะเป็นธีมเกี่ยวกับนินจาไปต่อสู้กับคิบะโอนิเกนเงสึ หุ่นยนต์ดาวกระจายชูริเคนจินเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ ของนินเจอร์เพื่อต่อสู้กับคิบะโอนิเกนเงสึนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ผมก็เคยมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาคือหุ่นยนต์คาวบอยไปซันคิงนะครับ เป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของ Star Ninja ที่คอยต่อสู้กับคิบะโอนิเกนเงสึนะครับผม ต่อมาครับคือหุ่นยนต์ราชสิงห์คำราม ไลออนฮาโอนะครับ เป็นหุ่นยนต์ร่างสุดยอดของอากาศนินเจอร์โชเซสึที่ใช้ในการเอารวมแปลงร่าง หุ่นยนต์ ดาวกระจายเปลวไฟใต้พิภพเกคิอัตสึไอโอเป็นหุ่นยนต์ร่างสุดยอดที่สามารถต่อสู้กับคิบะโองิเกนเงสึซึ่งเป็นหุ่นยนต์ร่างสุดยอดอีกด้วย ขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์เป็นขบวนการเกี่ยวกับนักรบอวกาศ ต่อสู้กับจาร์ดแมทเทอร์ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คน ถือว่าเยอะสุดเป็นซูเปอร์เซนไตที่ไม่ธรรมดา เริ่มต้นจากหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนโอเป็นหุ่นยนต์หลักที่จากการรวมร่างของคิวเบเจอร์ทั้ง ห้า แล้วต่อสู้กับ จาร์ดแมทเทอร์โดยบังเอิญนะครับผม หุ่นยนต์มังกรการอวกาศริวเทโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของริวคอมมานเดอร์ที่ใช้รวมร่างกับคิวเบเจอร์ถึง สาม ตัว หุ่นยนต์สัตว์ร้ายการอวกาศกิแกนโฮโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของโฮโอโซเยอร์ เพื่อใช้ในการต่อสู้กับจัดแมทเทอร์เป็นหุ่นยนต์นักสู้ที่คอยปกป้องอยู่ หุ่นยนต์นักสัตว์กาลเวลาโอไลออนแบตเตอร์เป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของ ชิชิเลสโอไลออนซึ่งใช้ความสามารถด้วย เปทาปันซ่าเคอร์เปเรียสนะครับเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ภาค The Movie ของคิวเรนเจอร์ ในการต่อสู้อีกด้วยขบวนการจอมโจรลูปังเรนเจอร์ วี เอส ขบวนการมือปราบแพทเรนเจอร์เป็นขบวนการเกี่ยวกับจอมโจรและตำรวจนั่นเองซึ่งคราวนี้มีหุ่นยนต์ประจำหลักคือ หุ่นยนต์จอมโจรลูแปงไคเซอร์เป็นหุ่นยนต์หลักที่ใช้ต่อสู้กับ ตัวแก๊งเลอร์นะครับ และก็ยังมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งก็คือ หุ่นยนต์มือปราบแพทไคเซอร์เป็นหุ่นยนต์ตำรวจที่คอย support ต่อสู้กับพวกของ แก๊งเลอร์นะครับ ต่อสู้ชั่วร้าย ยังมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งคือหุ่นยนต์จอมโจรตำรวจ S Emperor Slash Gunner นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถแปลงเป็นโหมดสองอย่างได้ และยังมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งคือหุ่นยนต์จอมโจรปืนใหญ่ ลูแปงแมกนัมซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ คอยใช้ต่อสู้และคอยมา support ลูแปงเรนเจอร์นะครับ ขบวนการเจ้าสรรพสัตว์ จูโอเจอร์เป็นขบวนการเกี่ยวกับสรรพสัตว์ลำดับที่สอง ซึ่งคราวนี้จะเป็นขบวนการต่อสู้แนวสัตว์ป่าหุ่นยนต์เจ้าสรรพสัตว์จูโอคิงเป็นหุ่นยนต์หลักที่ใช้ต่อสู้กับเดดแกนเลียน ซึ่งจูโอเจอร์น่ะคอยมาต่อสู้และหุ่นยนต์จูโอคิงอ่ะเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกรวมร่างได้สามตัว หุ่นยนต์เจ้าสรรพสัตว์จูโอวายเป็นหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่มีพละกำลังสูงมาก และคอยต่อสู้กับ เดดแกนเลียนมนุษย์ต่างดาวอวกาศ ที่มาต่อสู้ด้วย หุ่นยนต์เจ้าสรรพสัตว์โทไซจูโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของ จูโอ เดอะเวิลด์ ก็จะเป็นหุ่นยนต์สามตัวรวมร่างกันกลายเป็นร่างใหม่หุ่นยนต์เจ้าสรรพสัตว์โดเรไคโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของ ต่อสู้ของจูโอเวลซึ่งจะใช้ความสามารถในการต่อสู้ ขบวนการรถไฟโทคิวเจอร์เป็นขบวนการที่เกี่ยวกับรถไฟ มีสมาชิกบางตัวเพื่อต่อสู้กับ Shadow Line ขบวนการรถไฟสีรุ้งนะครับ หุ่นยนต์รถไฟโทคิวโอเป็นหุ่นยนต์หลักต่อสู้ที่ใช้ต่อสู้กับ Shadow Line แต่สำหรับตัวผมคิดว่าผมมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งแต่ไม่มีดาบนะครับ ก็เอามารีวิวกันไม่รู้วันไหนครับ หุ่นยนต์รถไฟ เต็มถังดีเซลโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของโทคิวเจอร์ เพื่อใช้สำหรับการต่อสู้นั่นเองครับ หุ่นยนต์รถไฟขับเคลื่อนบิวไดโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของโทคิวหมายเลขหก ซึ่งก็คือเพื่อไว้ต่อสู้กับ Shadow Line และก็เป็นนักรบคนที่หก หุ่นยนต์ ราชารถไฟไฮเปอร์เรชาเทโอเป็นหุ่นยนต์สีทองและเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ร่างสุดยอด หุ่นยนต์รถไฟสวนสัตว์ซาฟารีกาโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ในภาค The Movie ของขบวนการรถไฟโทคิวเจอร์ ที่ใช้ความสามารถในการต่อสู้กับ Shadow Line ขบวนการอัศวินไดโนเสาร์ริวโซเจอร์เป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายของซูเปอร์เซนไตยุคเฮเซ คราวนี้จะเป็นธีมเกี่ยวกับอัศวินและไดโนเสาร์มาพร้อมกันเป็นหนึ่งเดียว หุ่นยนต์ประจำหลักก็คือ หุ่นยนต์มังกรเกราะเหล็กคิชิริวโอซึ่งเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ใช้ต่อสู้และมีความสามารถอันหลากหลาย หุ่นยนต์มังกรเกราะเหล็ก คิชิริวเนปจูนเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของ ริวโซโกนะครับที่ใช้การต่อสู้อีกด้วย และมีพลังเพิ่มขึ้นหุ่นยนต์มังกรเกราะเหล็กโยคุริวโอเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ของริวโซเจอร์ทุกคนสามารถใช้อาวุธกันได้ หุ่นยนต์มังกรทองคำคิชิริวจินเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ก่อนที่ไกซ็อกจะถูกแย่งชิงไปแต่สมาชิกริวโซเจอร์ใช้บังคับในการเป็นหุ่นยนต์ได้ คลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กำลังใจช่องผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ